สวัสดีครับ ผม MIXXPS เขียนด้วยตัว MIXXPS เป็นตัวใหญ่ทั้งหมด และนี่คือรายการพี่คุยกับผมหน่อย รายการที่ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโคนันให้ทุกคนฟังกันครับ โอเคครับผมหลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้บอกทุกคนไปว่า การที่โคนันปี 1 เข้า Netflix เนี่ยมันน่าสนใจยังไงนะครับผม ในวันนี้ครับผมก็จะมา บอกต่อทุกคนนะครับว่า โคนันปี 1เนี่ยมีคดีไหนที่น่าสนใจกันบ้าง ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า โคนันปี 1เนี่ยเป็นตอนที่ เป็นหนึ่งในปีที่มีตอนที่น่าสนใจหลายตอนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตอนของเปียโนโซนาต้าหรือว่า จะเป็นในตอนของคดีฆาตกรรมซ่อนเงื่อน หรือที่เรารู้จักกันในนามของตอนที่เป็นไอ้เจ้าผ้าพันแผลนะครับผม แต่คลิปในวันนี้ครับก็จะมาเล่าในมุมของว่า มีคดีไหนบ้างที่น่าสนใจไม่แพ้เท่า2คดีที่ว่าไปก่อนหน้านี้ครับผม ตามไปดูกันเลยครับ โอเค ต้องขอเกริ่นย้อนกลับไปเล็กๆน้อยๆก่อนว่า ไอ้เจ้าคดีเปียโนโซนาต้ากับ ตัวคดีของ คดีฆาตกรรมซ่อนเงื่อนหรือไอ้ตัวเจ้าผ้าพันแผลเนี่ยมันเป็น2คดีที่ เรียกได้ว่าแฟนๆโคนันก็ชอบอ่ะคือผมก็ยังชอบเลยนะ ซึ่งในตอนของเปียโนโซนาต้าเนี่ยก็คือผมจะไม่ spoil นะแต่ผมจะเล่าเล็กๆว่าตัวคนร้ายเนี่ย น่าตกใจอยู่เหมือนกันนะตัวคนร้ายเนี่ยน่าตกใจอยู่แล้วก็ เป็นปมอ่ะผมมันเป็นปมของโคนันคุณของเราเลยว่ามันคือปมอ่ะ แล้วก็ในคดีของคดีฆาตกรรมซ่อนเงื่อนเนี่ย ก็จะคล้ายกันกับตัวเปียโนโซนาต้าเลยแต่ว่าวิธีการโหดกว่า เยอะเลยซึ่งโหดกว่ายังไงก็ ทุกคนต้องไปดูเอง ซึ่งแฟนโคนันส่วนใหญ่ก็จะรู้อยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ไม่รู้เนี่ยก็ไปติดตามดูกันได้ครับผม ซึ่งนอกจาก2คดีที่ผมได้กล่าวไปแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกประมาณ3คดีด้วยกันที่ผมคิดว่ามีความน่าสนใจไม่แพ้กันกับเจ้าตัว2คดีที่ผมได้กล่าวไปถึงก่อนหน้านี้เลยแล้วจะมีอะไรคดีอะไรกันบ้างก็ เริ่มกันที่คดีแรกเลยก็คือ คดีฆาตกรรมเจ้าของหอศิลป์ คดีฆาตกรรมเจ้าของหอศิลป์เนี่ยผมขอเล่า เนื้อเรื่องของตอนนี้คร่าวๆว่า รัน โคนันคุณลุงโคโกโร่ไปเที่ยว หอศิลป์ที่กำลังจะปิดตัวลงแล้วก็เกิดคดีฆาตกรรมขึ้นในนั้น ซึ่งแค่นั้นเลยแล้วก็ในตัวของคดีเนี่ยก็อาจจะ ไม่ได้มีความ แบบเอ้ยใช้ทริคนี้มันดูลึกลับซับซ้อนในขนาดนั้นแต่ว่ามันมีความโหดที่วิธีการ ที่ผมรู้สึกว่ามันโหดมากเลยนะ ถ้าดูตอนเด็กอะผมจะรู้สึกแบบโหมันสุดยอดมันโหดคือสุดยอดนี่โหดนะ ในการ์ตูนสืบสวนมันสุดยอดเพราะว่ามันโหดแค่นั้นแหละ คดีที่2ครับจะเป็นคดีในส่วนของ คดีฆาตกรรมสมาคมศิษย์เก่าของโคโกโร่นะชื่อน่าจะประมาณนี้ โดยเนื้อเรื่องหลักๆคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็น คุณลุงโคโกโร่เนี่ยมี สังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนเก่าที่เคยเรียนด้วยกันแล้วก็พารันกับโคนันไปด้วย แล้วก็ระหว่างที่สังสรรค์แล้วก็ระหว่างที่อยู่ในกลุ่มนั้นน่ะก็มีเพื่อนของคุณลุงคนนึงเนี่ยโดนฆาตกรรมแล้วก็คาดว่าคนที่ฆ่าเพื่อนของคุณลุงคนนั้นเนี่ย อาจจะเป็นคนในกลุ่มเพื่อนของเขาเอง นะไง น่าสนใจไหม แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยโคนันตอนนี้เป็นหนึ่งในตอนที่คุณลุงโคโกโร่เนี่ย ไขคดีด้วยตัวเอง ซึ่งไม่มีการที่โคนันมาแบบ ฟิวหรือว่าโคนันมาแบบ ไม่มี ตอนนี้ไม่มีเลย จะเป็นกับกลายเป็นว่าโคนันเนี่ยกลายเป็นผู้ช่วยสืบสวนของคุณลุงแทนซึ่งบอกเลยว่าคุณลุงเวลาไขคดีเองเนี่ย เท่มากๆเลย ในมูฟวี่ก็มีเหมือนกันนะ แล้วก็ตอนสุดท้ายที่เลือกมาเนี่ยก็คือตอนที่มีชื่อว่าคดีฆาตกรรมลูกสาวเศรษฐี ซึ่งไอตัวคดีฆาตกรรมลูกสาวเศรษฐีเนี่ย ก็จะคล้ายๆกันกับตอนของ ตอนคดีฆาตกรรมเจ้าของหอศิลป์ซึ่ง อย่างที่ผมบอกครับ มันโหดที่วิธีการอะใช่ปะมันโหดที่วิธีการหรือว่าแบบสภาพของตัวละครที่ ตุย ตัวละครที่เสียชีวิตเนี่ยคือแบบคือถ้าดู จะเรียกว่าไงดีมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าอาจจะหาไม่ได้แล้วในโคนันปีใหม่ๆอ่ะปีปัจจุบันอ่ะซึ่ง คนที่ดูโคนันอ่ะผมว่าน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ คือโคนันปีใหม่ๆมันก็จะแบบ แต่ปีเก่าๆอ่ะอย่างไอตอน ที่ผมพูดถึงอยู่นะตอนนี้คดีฆาตกรรมลูกสาวเศรษฐีเนี่ยมันเป็นตอนที่แบบว่า มันอย่างเงี้ยทุกคน แล้วผมตอนผมดูตอนเด็กผมรู้สึกว่ามันแบบ ผมรู้สึกว่าเหมือนเขากำลังจ้องผมอยู่อ่ะผมขนลุกเหมือนกันนะตอนเด็กอ่ะ ก็นี่นะครับก็เป็น3คดีที่ผมเลือกที่จะหยิบมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ครับ ต้องขอบอกก่อนนะว่าคดีในโคนันเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้หรอกคือมันมีอีกหลายคดีเลยที่มีความน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นในตัวของคดีฆาตกรรมในห้องคาราโอเกะที่ จุดจบของเรื่องเนี่ยก็ เศร้าอ่ะก็คือเป็นคดีที่เศร้าคดีนึงแล้วก็ อย่างคดีฆาตกรรมร้านกาแฟที่เป็นตอนที่เปิดตัวคิสกิเอริคุณแม่ของรันครับ แล้วก็ หนึ่ง เอาเป็นว่าก็มีหลายคดีเลยครับที่มีความน่าสนใจไม่แพ้ 3 คดีที่ผมพูดไป ซึ่งถ้าใครมีคดีที่คิดว่าแบบมีความน่าสนใจก็ มาเล่ากันได้นะครับผม ซึ่งคดีที่ผมพูดไปเนี่ยอยู่ใน ปีหนึ่งทั้งหมดเลยนะ อยู่ในปีหนึ่งทั้งหมดเลยที่สามารถดูได้ที่ Netflix เลย ฉบับ remaster ภาพชัดแจ๋วเลย ครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ครับผม แต่ถ้าใครชอบนะครับ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนี้ได้นะครับผม เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ